เมื่อความฝันต้องเจอกับความจริงของโลกธุรกิจ ใครที่ได้ดูซีรีส์สงครามส่งด่วน Mad Unicorn นอกจากจะสนุกแล้วยังได้เห็นภาพจริงของโลก สตาร์ทอัพที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน มันสะท้อนให้เห็นถึงความโหดของการทำธุรกิจสตาร์ทอัพ โดยเฉพาะในวงการขนส่งที่แข่งขันกันดุเดือดมากๆ เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเรื่องราวของ สันติหนุ่มจากดอยวาวีที่มาพร้อมความฝันและความมุ่งมั่น แต่ต้องเจอกับความจริงอันโหดร้ายของโลกธุรกิจ Cash Flow หัวใจของการอยู่รอดในสนามรบธุรกิจขนส่ง ในซีรีส์เราเห็นว่าสันติเริ่มต้นธุรกิจด้วยทรัพยากรที่จำกัดมากๆ แต่ต้องไปแข่งกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีทั้งเงินทุน เครือข่ายและโครงสร้างพร้อมแล้ว แบบนี้ถ้าไม่บริหารต้นทุนให้ดีก็จบเห่เลยนะครับ เริ่มต้นแบบ Lean Operation น้อยแต่มาก สันติเริ่มต้นด้วยทีมเล็กๆ ที่มีแค่เพื่อนสนิทไม่กี่คน ใช้รถมอเตอร์ไซค์ที่มีอยู่และอาศัยความไวในการส่งของเป็นจุดขาย นี่คือแนวคิด Lean Startup ที่เน้นใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดแต่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด เราไม่มีเงินเยอะเหมือนคนอื่น แต่เรามีใจมีความเร็ว และมีความมุ่งมั่น ในโลกจริงสตาร์ทอัพหลายรายก็เริ่มต้นแบบนี้ เช่น Lalamove ที่เริ่มต้นโดยแอปง่ายๆ และไรเดอร์ไม่กี่คน ก่อนจะเติบโตเป็นยูนิคอร์นในปัจจุบัน ทุ่มลงทุนเฉพาะจุดที่สำคัญ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะมีเงินน้อยแต่สันติเลือกลงทุนในสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจ ระบบพัสดุที่แม่นยำ ทีมรถขนส่งหลักที่มีประสิทธิภาพ ระบบไอทีหลังบ้านที่ช่วยจัดการโลจิสติกนี่คือการบริหารต้นทุนที่ฉลาด ไม่ใช่แค่ประหยัดทุกอย่างแต่รู้ว่าอะไรควรลงทุน อะไรควรประหยัด ต้นทุนคงที่สูง ความเดือดของธุรกิจขนส่ง ธุรกิจขนส่งมีลักษณะพิเศษคือมีต้นทุนคงที่สูงมาก ค่ารถขนส่ง ค่าเช่าโกดัง และศูนย์กระจายสินค้า ค่าจ้างพนักงานประจำ ค่าระบบเทคโนโลยี ในซีรีส์เราเห็นว่าสันติต้องดิ้นรนหนัก เพื่อให้มีปริมาณพัสดุมากพอที่จะครอบคลุมต้นทุนเหล่านี้ ซึ่งเป็นความจริงของธุรกิจขนส่งทั่วโลก ถ้าไม่มีวอลุ่มมากพอ ก็ไม่มีทางทำกำไรได้ ประเด็นหลักคือ กลยุทธ์การเผาเงิน Burn Rate กลยุทธ์เสี่ยงสูงเพื่อยึดตลาด หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจที่สุดในซีรีส์คือ การเผาเงิน หรือ Burn Rate ที่สันติตัดสินใจทำเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาด ทำไมต้องเผาเงิน ในโลกสตาร์ทอัพ การเผาเงินไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เป็นกลยุทธ์ที่ใช้กันบ่อยเพื่อให้ได้ 1. Market Share ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ยิ่งมีลูกค้าเยอะเร็วเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสอยู่รอดมากขึ้น 2. Brand Awareness ทำให้คนรู้จักแบรนด์ในวงกว้าง 3. ดึงดูดนักลงทุนตัวเลขการเติบโตที่น่าประทับใจ จะช่วยดึงดูดเงินลงทุนรอบต่อไป อันตรายของการเผาเงินแบบไม่มีแผน แต่สิ่งที่ซีรีส์สะท้อนได้ดีมากคือ การเผาเงินโดยไม่มีแผนรองรับที่ดีพออาจนำไปสู่หายนะได้ เราเผาเงินเพื่อโตแต่ถ้าเงินหมดก่อนที่จะถึงจุดคุ้มทุนเราก็ตายก่อน จากที่ปรึกษาทางการเงินในซีรีส์และในโลกจริง เราเห็นตัวอย่างมากมายของสตาร์ทอัพที่เผาเงินจนหมดแล้วล้มหายไป เพราะไม่สามารถระดมทุนรอบใหม่ได้ทันเวลา หรือไม่สามารถทำให้โมเดลธุรกิจเป็นกำไรได้ในที่สุด บทเรียนสำคัญสำหรับผู้ประกอบการยุคใหม่ จากซีรีส์เรื่องนี้ มีบทเรียนมากมายที่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ควรเก็บไปคิด 1. เงินสดและแหล่งเงินทุนคือออกซิเจนของธุรกิจ ในซีรีส์เราเห็นว่าแม้บริษัทของสันติจะมีออเดอร์เยอะ มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้ากระแสเงินสดติดขัดธุรกิจก็อาจล้มได้ในชั่วข้ามคืน โดยเฉพาะธุรกิจขนส่งที่ต้องจ่ายต้นทุนล่วงหน้าเช่นค่าน้ำมันค่าคนขับ แต่อาจต้องรอเก็บเงินจากลูกค้าองค์กรเป็นเดือน นี่คือสาเหตุที่หลายบริษัทขนส่งในไทยประสบปัญหาสภาพคล่อง แม้จะมีออเดอร์ล้นมือก็ตาม 2. Burn rate ต้องควบคุมและมีแผนสำรอง การเผาเงินเพื่อการเติบโตไม่ใช่เรื่องผิดแต่ต้องทำอย่างมีแผน รู้ว่าจะเผาเงินไปถึงเมื่อไหร่ มีแผนสำรองหากการระดมทุนรอบใหม่ล่าช้า มีจุดคุ้มทุนที่ชัดเจน ในซีรีส์สันติเผาเงินโดยคาดหวังว่าจะได้เงินลงทุนรอบใหม่มาทันเวลา แต่เมื่อเกิดปัญหาก็ทำให้บริษัทเข้าสู่ภาวะวิกฤต 3. อย่าแค่โตไวแต่ต้องโตอย่างยั่งยืน บทเรียนสำคัญที่สุดจากซีรีส์คือ การเติบโตอย่างรวดเร็วไม่ได้หมายความว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จในระยะยาว เราไม่ได้แข่งกันที่ว่าใครวิ่งเร็วกว่ากันแต่แข่งกันที่ว่าใครวิ่งได้นานกว่ากัน ประโยคเด็ดจากซีรีส์ ในโลกจริง เราเห็นหลายบริษัทที่เติบโตช้ากว่า แต่มีรากฐานแข็งแรงกว่า และสุดท้ายก็อยู่รอดได้ยาวนานกว่า แหล่งเงินทุนสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังมองหาทางเลือก หลังจากดูซีรีส์แล้วหลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการที่ต้องการเงินทุน แต่ไม่อยากพึ่งนักลงทุนมีทางเลือกอะไรบ้าง ปัจจุบันสถาบันการเงินหลายแห่งมีสินเชื่อเพื่อธุรกิจสตาร์ทอัพโดยเฉพาะซึ่งมีข้อดีคือ ไม่ต้องแบ่งหุ้น หรือสละอำนาจบริหาร รู้ต้นทุนทางการเงินที่แน่นอน มีระยะเวลาผ่อนชำระที่ชัดเจน สรุปบทเรียนจากสงครามส่งด่วนสู่โลกธุรกิจจริง ซีรีส์สงครามส่งด่วน ไม่ได้เป็นเพียงความบันเทิง แต่ยังเป็นกรณีศึกษาที่ดีสำหรับผู้ที่สนใจโลกสตาร์ทอัพ โดยเฉพาะในแง่ของการบริหารต้นทุนและการเผาเงิน สิ่งที่เราได้เรียนรู้คือ 1. การบริหารต้นทุนอย่างชาญฉลาดคือกุญแจสู่ความอยู่รอด 2. การเผาเงินเป็นกลยุทธ์ที่ต้องทำอย่างมีแผนและมีจุดหมาย 3. Cash flow คือเส้นเลือดใหญ่ของธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจขนส่ง 4. การเติบโตอย่างยั่งยืนสำคัญกว่าการเติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้น หรือกำลังมองหาแหล่งเงินทุนเพื่อขยายธุรกิจ บทเรียนจากซีรีส์เรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียว สงครามส่งด่วน ไม่เพียงแต่บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ แต่ยังถ่ายทอดบทเรียนสำคัญว่าการบริหารต้นทุน และการควบคุมการเผาเงินคือกลยุทธ์ที่ใช้ได้ แต่ต้องเล่นอย่างชาญฉลาดเพราะในโลกของสตาร์ทอัพ เงินอาจไม่ใช่ทุกอย่างแต่การขาดเงินสดคือจุดจบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้